ผมเข้ามาจัดฟันเนี่ยเพราะว่าปัญหาของผมเนี่ยเลยมีฟันเกฟันเอียงนะครับทางคลินิกก็จะให้เราถ่ายรูปส่งไปร่นระยะเวลาได้นะครับไม่ต้องเดินทางมาให้คุณหมอตรวจสภาพเราสามารถตรวจผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับสวัสดีครับชื่อกิตมิสิทธิ์นะครับผมเป็นคนไข้ของ Clearisma นะครับวันนี้ก็เป็นครั้งที่3นะครับที่เข้ามาพบคุณหมอหลังจากจัดฟันเสร็จเรียบร้อยนะครับการจัดฟันของผมเนี่ยใช้เวลาประมาณปีกว่าๆนะครับผมเข้ามาจัดฟันเนี่ยเพราะว่าปัญหาของผมเนี่ยเลยมีฟันเกฟันเอียงนะครับเลยมาจัดฟันให้มันเข้าที่ให้มันเรียบร้อยยิ่งขึ้นนะครับความประทับใจของ Clearisma นะครับครั้งแรกที่เข้ามาเนี่ยคือการต้อนรับของน้องๆพนักงานนะครับก็ต้อนรับอย่างดีนะครับการเดินทางเนี่ยไปมาโดยสะดวกมี BTS อยู่ตรงหน้าตึกเลยนะครับที่จอดรถก็จอดได้สะดวกนะครับส่วนการติดต่อเนี่ยนะครับเราจะส่งกับทางแอปพลิเคชันของทางคลินิกนะครับซึ่งก็จะสะดวกสบายกับลูกค้านะครับซึ่งไม่ต้องเดินทางมาคลินิกนะครับสามารถถ่ายรูปส่งมาได้เลยครับคือทางคลินิกเนี่ยจะมีการส่งเครื่องมือมาไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับเมื่อถึงเวลาเนี่ยทางคลินิกก็จะให้เราถ่ายรูปส่งไปร่นระยะเวลาได้นะครับไม่ต้องเดินทางมาให้คุณหมอตรวจสภาพเราสามารถตรวจผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับเคสรีวิวของ Clearisma ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ที่ 39,900 นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับจัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma